ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะก็มีการจัดกิจกรรมนั่นก็คือเรื่องของการ Kick off พัฒนาศักยภาพคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดในระยะเร่งด่วนค่ะ โดยนายนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดโครงการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ต้นแบบระยะเร่งด่วนจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินคณะกรรมการกองทุนป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดร้อยเอ็ดณหอประชุมที่ว่าการอำเภอธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งก็มีนางราณีวงลุ่นพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการพัฒนาการอำเภอและก็สมาชิกเครือข่ายกองทุนเข้าร่วมในพิธีเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องของศักยภาพคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินคณะกรรมการกองทุนป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดให้เป็นกลไกในการขับเคลื่อนกิจกรรมป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดให้มีประสิทธิภาพสนับสนุนพลังชุมชนในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินและก็คณะกรรมการกองทุนป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดร้อยเอ็ดโดยดำเนินตามโครงการกำหนดระยะเวลาดำเนินระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมไปจนฮอดวันที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบห้า รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คนโดยมีเป้าหมายดำเนินการในพื้นที่ สิบเก้า อำเภอ ยกเว้นอำเภอธวัชบุรี อำเภอละหนึ่งรุ่น และก็ดำเนินการในพื้นที่อำเภอธวัชบุรีจำนวน หก รุ่น กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมก็จะมีทางคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน คณะกรรมการกองทุนป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติด รวม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน สำหรับมื้อนี้ก็มีเป้าหมายเข้าร่วมฝึกอบรมจากตำบลเมืองน้อยและก็ตำบลธวัชบุรีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ คนนั่นเองค่ะ